โอเค วันหยุดเราออกแบบระบบ Hybrid Off Grid นะครับ รุ่นนี้ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้ครับ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้เนาะ โอเค ส่วนในตู้นี้ตู้นี้ โอเค ให้ดู มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีเบรกเกอร์ ป้องกันฟ้าผ่า ชิโนทัมเมอร์ ครบนะครับ ชุดตู้เนาะ โอเค เอ่อ จริงๆ นั่งทำงานไปด้วยนะครับ ออกแบบระบบไปด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูชุด ระบบนี้นะครับ เดี๋ยวสั่งของแล้วนะครับ รอชมนะ โอเค ให้ดูเต็มๆนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็น tier หนึ่งนะครับ โอเค อนุกรมนะครับสอง string นะครับ รอชมงานจริงนะครับ อยู่ที่ไหนของโลก